สวัสดีค่ะ แนะนำหน่อยทุกคนคือหนูรู้สึกว่า หนูแบบ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ ตัวเองเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยกำลังอยากหากิจกรรมที่ ตัวเองสามารถนั่งทำอยู่ในห้องได้ แบบ ที่ทำให้มัน inspire เราในการทำ อะไรอย่างอื่นต่อ หรือว่าแบบกิจกรรมคลายเครียดอะไรเงี้ย ซึ่งแบบตอนนี้ที่นึกออกคือ ต่อเลโก้ <laughs> แต่ว่าต่อเลโก้แล้วเลโก้มันแพงอ่ะทุกคน ก็เลยแบบเออ หรือว่ามันจะมีกิจกรรมอื่นที่ทำที่แบบไม่ใช่ดูซีรีส์อ่ะทุกคน คือดูซีรีส์มันดูจนเบื่อแล้วอ่ะ มันมันต้องใช้เวลาในการดู เกินไป มันต้องใช้ อะไรในการโฟกัสเยอะเกินไป ก็เลย สองคือหนูเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ เป็นคนชอบทำกิจกรรมที่มันแบบ อะไรก็ได้ที่ได้ลงมือทำ ก็เลยอยากรู้ว่าคนปกติที่เขาอยู่บ้านกันเขาทำอะไรกันคะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละวันนี้มีไปถ่ายพร้อมค่ะนะคะ ก็เลย หน้าสดไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าเดี๋ยวต้องไดผมไปนะคะ แล้วก็จริงๆแอบอยากบำรุงไปแต่ว่า ลืมไปบำรุงไปไม่ได้นี่นะ ก็ กำลังคิดอยู่ว่าแบบว่า หรือแบบซื้อเลโก้อันที่มันแบบ อันที่มันแบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็แบบ ประกอบไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แค่รู้สึกอยากฝึกสมาธิตัวเองทุกคน แล้วก็อยากแบบ พัฒนาสมอง ในเชิงที่ว่า เพราะว่าแบบว่าเอาออกแล้วกัน เดี๋ยวก็ต้องไป นู่นอยู่ดี ด้วยความที่ว่า พอทำงานเยอะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแล้ว สมาธิเราสั้นแหละ ก็เลยรู้สึกอยากหาอะไรทำค่ะ แล้วขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ ไม่เรา enjoy กับการทำอะไร จริงๆแล้วหนูเป็นคน enjoy กับการออกไปข้างนอกมากๆค่ะทุกคน ในเชิงที่ว่าแบบ ก็อยากออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ว่ามันไม่เคยได้ไปไงทุกคน เพราะว่าแบบเราเสร็จงานก็ เที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืน ก็กลับมาห้องแล้วอะไรเงี้ย แค่รู้สึกแบบ อยากหา ทริค ทำอื่นๆนะคะ ช่วงนี้หน้าบวมมากเพราะว่ากินดึกมากๆค่ะ กินดึกมากๆ แล้วก็ กว่าจะเริ่มสตาร์ทกินข้าวแต่ละวันก็จะเริ่มประมาณแบบ สี่โมงเย็น แล้วกว่าจะกินทุกอย่างเสร็จก็ประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคน สุขภาพร่างกายตอนนี้ งงมาก เพราะว่าซ้อมดึกด้วย พอซ้อมดึกแล้วหนูรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าซ้อมเสร็จแล้วต้องกินอะ เป็นคนที่ไม่กินไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่าแบบว่า เราก็เลยจะเริ่มกินตอนเช้าให้เลทที่สุดนะคะ คือ อยากเล่นบอร์ดเกมทุกคนแต่ประเด็นคือ จะไปเล่นกับใครเนาะ <laughs> จะให้ไปเล่นกับใครดีเนาะ คือเพื่อนที่มอก็เป็นช่วงที่แบบทำทีสิสกันหมดแล้วอะทุกคนทำทีสิสฝึกงานกันหมดแล้วอะ มันไม่ใช่ช่วงที่แบบเล่นๆแล้วอะ ถึงไม่ใช่ช่วงที่แบบว่า มาเล่นกันแล้ว ทุกคนต่างมีอะไรที่ต้องโฟกัสของตัวเองนะคะ ปวดท้องไหมกินข้าวไม่เป็นเวลา ไม่ปวดท้องค่ะแต่แค่รู้สึกว่าร่างกายมัน ไม่ค่อยดีอะทุกคนพอมันเป็นแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าแบบหนูนอนแบบ แล้วหนูอะเป็นคนไม่ว่าจะนอนกี่โมงหนูก็จะตื่นแบบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงตลอดเวลาถึงแม้ว่าวันนั้นจะงานบ่ายอย่างวันนี้งานบ่ายสองอะหนูก็ตื่นสิบโมงทั้งที่เมื่อคืนหนูนอนประมาณแบบเกือบเกือบหกโมงอะทุกคน เกือบเกือบหกโมงเช้าอะอืม ก็เลยแบบเอาจริงๆก็อยากไปพิลาทิสบ่อยๆ แต่เนื่องจากพิลาทิสครั้งหนึ่งก็แบบ พันแปดสองพันอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถไปบ่อยๆได้จริงๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอยากไปแค่ไหนแต่เราก็ต้องห้ามใจตัวเองไว้นะคะ ก็เลยแบบเออหรือเราหากิจกรรมอย่างอื่นทำดี อย่างเช่น อะไรดี จริงๆแอบอยากไปออกกำลังกายด้วยนะคะ กำลังแบบอยากหา กิจกรรมให้ตัวเองทำไม่อยากบ่ายโมงครึ่งบอกเลย เพราะว่าต้องไปแวะ ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ไม่ใช่ ร้านสรรพสินค้าชื่อดัง เก็บกระเป๋ากัน ไม่มีอะไรค่ะ เหงาก็เลยมาคุยด้วย อยากได้คำแนะนำ เพราะว่านั่ง search คือหนูนั่ง search แล้ว ใครก็ได้ทำให้บอกแพนเค้กให้หน่อยอยู่คอนโด แพนเค้กอยู่คอนโด เค้กทักมาว่าอยู่ไหน นั่นแหละทุกคน หนูนั่ง search นั่ง search ด้วยว่าแบบว่า อะไรดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ก็รู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ตอบเราขนาดนั้นว่า จริงๆแล้วแบบอะไร อะไร อะไร ห้องรกจัง ไม่อยากให้ทุกคนเห็นเลย ดูแบบอย่างนี้แล้วกัน เพิ่งสับเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ อาบน้ำเสร็จก็ไลฟ์เลย จะมาจะเก็บจะมา <laughs> จะมาเก็บกระเป๋าไปถ่ายของขาดนะคะ ต้องเก็บใหม่ทุกครั้ง เพราะว่า แต่ละครั้งมันแต่งหน้าไม่เหมือนกัน ถ้าไปบอกไงห้องน้ำ <laughs> ดี เอ็ม เพื่อมันจะเด้ง คือหนูตอบไม่ได้ไงทุกคน ประเด็นคือหนูตอบไม่ได้ ก็ จริงๆขอบคุณตุยซีอีมากๆนะคะที่ จ้างหนู พอจ้างหนูแล้วอะหนูมีเครื่องสำอาง ที่เอามาใช้ทำงานได้เยอะมากโดยที่เราแบบว่า ที่มันแบบว่าตอบโจทย์ในทุกๆลุคเลยอะแบบ ตอบครบจบในทุกๆลุคโดยที่แบบว่าไม่ต้องซื้อเครื่องสำอางเลย ช่วงนี้อ้วนจัง แบบนี้ งานบ่ายสองไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ที่ทำงานมากๆโอ้ย นี่ ได้อันนี้มายังไม่ได้ลองใช้แต่ว่าลุควันนี้น่าจะเป็น feel feel นี้เดี๋ยววันนี้จะเอาไปใช้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากเพราะว่าได้ palette ตาแบบ สะสี่สี่สี่ look อะสี่เฉดสีทุกคนดูดิ ก็คือแบบ ตอบโจทย์มากค่ะ ทำกับข้าวกินเองเจ็ดวัน ทุกคนมันหมดแรง <laughs> แต่ว่าก็อยากทำอะไรที่แบบว่าลดน้ำหนัก นี่ไหมล่ะ นี่ก็ได้ ตั้งแต่หน้าทั้งหมดไปพร้อมไหมไม่ค่ะ ไปถ่ายพร้อมค่ะ แปลว่าเริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะ เครื่องสำอาง วี ซี เอ เยอะมาก อุ้ยวันนี้ใส่คอนแทคสีนี้ดีกว่า ทุกคนกองคอนแทคเลนส์หนูมันแบบเยอะมาก น้องหายไปไหนแล้ว <laughs> น้องคนนั้นที่ฉันต้องการหายไปไหนแล้วจ๊ะ อยู่ไหนอ่ะ กลับมาก่อน วันที่จะไม่ใช้น้องอ่ะ น้องโผล่มาแบบว่า น้องโผล่มาเกะกะมาก แต่วันที่จะใช้น้องน้องหนีไปเลย นี่นี่ปะ นี่ปะไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ปะไม่ใช่ อ้าวหายหายของจริงทุกคน ไม่จ้อจี้หายจริง อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่เจอ เก็บอย่างอื่นก่อน ใช่ <laughs> มันหายากมากเลยนะทุกคน มันหายากกว่าที่ทุกคนคิด แป๊บนึง กำลัง คิดอยู่ว่าหรือเอากระเป๋าใหม่ไปดี ทุกคนห้องมันรกมากเลยอะทุกคนไม่ได้เห็นพื้นใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนกำลังเห็นพื้นอยู่ กระซิบหน่อย กระเป๋าสีชมพูไปไหนแล้วนะ เอางี้ เอาออกไปหมดเลย อันนี้ต้องใช้ อันนี้ไม่ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ ทุกคนอยากได้น้องคนนี้มาก น้องหมดแล้วอะ แต่ทางเดียวที่จะมีได้คือต้องไปญี่ปุ่นค่ะ ยังไม่ได้ไป พรุ่งนี้น่าจะได้ใช้หมด ได้ใช้หมดอยู่แล้ว อันนี้ เฮ้ย จริงๆแต่งโทนนี้ก็ได้นะเนี่ย ชึบชึบชึบ ที่ดัดขนตาที่จัดชอบ ชึบชึบอันนี้เอาออก เอาลิปไป เบอร์อะไรนะ สองสี่อะไรนะ หกสี่ อุ้ยนี่ไงปัดแก้มเอานี้ไป เอานี้ไป หกสี่อะไรนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจหนูคุยคนเดียวแบบนี้เป็นเรื่องปกติ พอดีกับที่เธอไปใหม่พอดี ไม่ถึง อ๋อ พอดีกับ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ไป อยู่ดี ก็กำลังหักห้ามใจตัวเอง อยู่ว่าอดทนหน่อย เดี๋ยวก็ได้ซื้อแล้ว นี่เอานี้ไปใช้ดีกว่าวันนี้ นี่ยกกลับมา ก็นี่กลับมา จริงเอาอันนี้ไปดีกว่า เอาน้องคนนี้ออกมา อุ้ยเอาไปด้วยก็ได้ <laughs> ตอนนี้กระเป๋า รกมาก เดี๋ยวหาลิปสีโทนใหม่ๆไปใช้บ้างนะคะ เอ๊ะ นี่ลูกค้าก็ส่งมาให้ ก็ ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน ก็เลยยังไม่ได้ใช้ เฮ้ยเอานี้ไปติดหัว ปัดคิ้ว จริงๆต้องไดร์ผมแต่ยังไม่ได้ไดร์ผมเลย ไว้ก่อน เห็นพีคบอกว่าหนูอะไม่เตรียมผิวนาน ก็เดี๋ยววันนี้จะเตรียมผิวให้พีคนานๆเลย <laughs> ให้แบบ my friend นานๆเลย เฮ้ยเอาอันนี้ไปด้วย ไปทุกคน ยังไม่ไป หยิบถุงก่อน เฮ้ย ถุงนี้ใช้ไม่ได้ ไปทุกคน เข้าไปในห้องน้ำกันนะคะ ไปเตรียมสกินแคร์กัน หาถุงไม่เจอ อุ๊ย นี่ปะ ไม่ใช่ แบบตามติดชีวิตวูฟหนึ่ง ที่ต้องออกไปทำงานแล้ว ยังไม่ออก ไม่เป็นไร พี่เลยสิบห้านาที แล้วก็เล่นด้วย ทุกคนหนูอยากแนะนำอันนึงมาก แต่ว่ามันเป็นแบบ อุ๊ย มันเป็นแบรนด์ที่แบบว่า ไม่เออ เออ ไม่แนะนำละ เอาคนนี้ไปด้วย ต้องแวะซื้อถ่าน ให้ที่กันคิ้ว โอ้ my tone up <laughs> คือถ้าตามติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ก็อยากให้ตามติดเหมือนกันทุกคน จะได้รู้ไปเลย ทาลิปก่อน แต่เมื่อวานเป็นแบบ productive day มากๆนะคะ แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ คือตั้งใจว่าจะไปมหาลัยแล้วก็หนูนัดที่อาทิตย์ไว้ เลยกลายเป็นว่าวันนั้นแบบ ทำเยอะมาก ก็กลับไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่หนูชอบนะวันที่หนูได้ทำอะไรแบบ รู้สึกว่าทำอะไรที่มันก็ได้พัฒนาร่างกายตัวเองได้นู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ย แค่แบบมันไม่มีเวลากับปัจจัยเรื่องเงินนะคะ ปัจจัยเรื่องเงินในเชิงที่ว่า กำลังคิดอยู่ว่า ว่าทำอะไรดี กำลังจะหาสิ่งที่แบบ ทำเพิ่มเติมอยู่นะคะ จริงๆอยากไปออนเซ็นมากทุกคน แต่แบบไปคนเดียวมันเหงา ค่อนข้างเหงา แต่หนูเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวมากๆ เพราะว่า มันคล่อง มันคล่องตัวกว่า มากๆอะค่ะ ก็เลยเป็นคนชอบทำอะไรคนเดียว แต่ว่าแบบ ในความแบบทำอะไรคนเดียวมันไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างคนเดียวได้ทุกคน ว่ามันก็ต้องการแบบ คนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เห็นหมด เมื่อวานนี้กี่งานกี่กิจกรรมเท่าวัน รู้สึกว่าวันที่เก้างานอะ หนูไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยนะ รู้สึกสนุกดี มันเป็น challenge ในชีวิตนะคะ กำลังแบบ อยากหาอะไรมา ทำ แต่ตอนเนี้ยหาคอนแทคเลนส์ใส่ก่อน ใส่อะไรดี Shine no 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 คือถ้าหานั้นเจอคือจบเลย แต่หาไม่เจอขี้เกียจหาก็ใช้อันเดิมแล้วกัน Back to น้องคนนี้ที่ ฆ่าไม่ตาย ดี อ่ะโยนอีกอันไปไว้ไหน เปิดอันใหม่แล้วกัน ใช่แล้ว มันไม่ได้รก พูดจริงๆมันไม่ได้รกเว้ย แต่แค่มัน มันหายากเพราะมันมีเยอะ เฉยๆ ชอบที่มัน productive ดี ชอบค่ะ แต่ว่าแบบ ก็ชอบจริงๆแหละ แต่ว่าแบบบางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า อยากให้มัน productive ขนาดนั้น บางทีเราก็รู้สึกว่า เราก็เหนื่อยอะแก เราก็มนุษย์ เราก็เหนื่อยได้อะไรอย่างงี้ หาถุง ไปดีกว่า กี่โมงแล้ว อุ๊ย ทันอยู่แล้ว ยิ่งไงก็ทัน ไม่ไม่ได้ชอบ บันได ไปกินกรีกโยเกิร์ต ช่วงนี้หนูกิน แบบ โปรไบโอติกอะไรเงี้ยทุกวันเลย เพื่อให้ร่างกายเรา ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ พี่มันต้องอยู่ในนี้สักอันหนึ่งปะ ไม่อยู่ โอเค อุ๊ย วันนี้ต้องเอาแว่นไปด้วย เกือบลืม เอากระจกไปด้วย ไปด้วย Get ready with me หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่เมื่อวานทุกคน นั่งตรงไหนดีล่ะทีนี้ เฮ้ยห้องรกหรือเปล่าลืมดู ก็รกอยู่ ก็รกอยู่แต่ไม่เป็นไร เมื่อวานน้องเปซื้อนี้มาฝากทุกคน คือหนูกับน้องเปชอบกินมากหมึกปลาหมึกกรอบ ใช่ที่เดินผมไปด้วย ห้องรกมากเพราะว่า ไม่ไม่มีอารมณ์จัด เราเป็นคนประเภทสีเหลือง เราไม่ชอบจัดของ เราชอบ ทำทำทุกอย่างตามอารมณ์ตามฟีล <laughs> อันนี้เอากระเป๋าอะไรไปดี ไปนี่ไปแล้วกัน ใช่ใบนี้มีของอยู่เยอะเอาใบนี้ไปแล้วกัน ต้องเอารองเท้าไปด้วย ใช่ power bank ไว้ไหนอ่ะ ไปกันค่ะ ไปไปซื้อของ โอ้ยอยากชาร์จแบตกล้องอะอยากเอากล้องดิจิตอลไปถ่ายอะ แต่ว่าไม่ได้ชาร์จแบตกล้องอะ อุ้ยรู้แล้วเอากล้องนี้ไปดีกว่า ก็เดี๋ยวไปชาร์จ ว่าต้องเอาไปถ่ายรูป ต้องไปซื้อถ่านกับถุงน่องสีดำ แต่งานบ่ายสองนะ แต่ว่า บ่ายโมงสี่สิบยังคง ยืนคิดครุ่นคิดครุ่น ครุ่นคิด ว่าต้องเอาอะไรไปบ้าง อะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ เอารองเท้าไปด้วย ซึ่งคงจะเป็นคู่นี้แหละ ใส่ไปด้วยกันได้ไหมอะได้แหละ <laughs> ได้แหละ ไม่เป็นไร สรุปหนูยังไม่ได้เลย ทุกคนแนะนำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวสี่สิบไป ทุกคนแนะนำว่าอะไรนะ Fit check fit check วันนี้ ตรงไหนดีตรงไหนได้ Fit check fit check มันเห็นพื้นนะดิ งั้นยืนบังแล้วกัน fit check fit check กางเกง แบบนี้ <laughs> เสื้อ ตัวนี้ เอาไว้เพราะว่า ไว้ซ้อมเฉยๆค่ะ หนูชอบใส่กางเกงแบบ คือตัวเนี้ยของแบรนด์เนี้ย หนูอยากได้อีกประมาณแบบทุกสีเลย อยากได้ทุกสีเลย เพราะว่าแบบมันใส่สบาย แล้วช่วงนี้ชอบใส่กางเกงแบบทรงนี้ เพราะว่า มันใส่สบายดี ไม่ชอบใส่ขายาว ก็ไม่ชอบใส่ขาสั้น เพราะว่าไม่ชอบไม่เซลฟ์ขาตัวเอง ก็เลยชอบใส่กางเกงทรงนี้ เพราะว่ามันแบบกำลังดีนี่ ก็ใส่เสื้อ กางเกงโคเอนี่ใช่ค่ะ แล้วก็กระเป๋านะคะ ไม่ไม่ได้ห้อยอะไรเยอะแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า มันถือยาก อืม มีอะไรที่ทำในห้องได้บ้าง กิจกรรมยามว่างทำในห้องมีไหมคะ ก็น่าเริ่มดีขึ้นแล้ว นี่สิวที่เพิ่งเป็นไปนะคะ เป็นรอยนี่ ผดขึ้นหนึ่งเม็ด เพราะไม่ได้กินยา แต่ขนาดไม่ได้กินยาแล้วสิวก็ขึ้นน้อยมากๆแล้ว ไปละทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเย็นนี้มาอัปเดต แล้วเอานี้ไปกินด้วย อุ้ยลืมเอาอันนี้ไปดีกว่า ขอบคุณครับ นี่ มีเวลาว่างก็นอนเถอะ <laughs> หนูว่าหนูเป็นคนนอนเยอะอยู่แล้ว อืม แค่หาอะไรทำเฉยๆค่ะ บ๊ายบายทุกคน เอ้าเจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เอ้ย เจอกันอาทิตย์นี้นะคะ บ๊าย